สวัสดีค่ะทุกคน ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลย แล้วก็ต้องทำเวลาเพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก ไฟดับ แม่อัดอยู่คลิปเมื่อกี้ก็คือไฟดับ นะคะ ก็วันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ VLOGSALE นั่นเอง เย้ นึกอะไรไม่ออกก็เอาของมาขาย <laughs> ใช่ นึกอะไรไม่ออกก็เอาของมาขายค่ะ เพราะว่ามันจะมี item อยู่วันนี้จริงๆมีแค่จุบจิบมากเลยทุกคนแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นเอง เป็นกระเป๋า 2 แล้วก็เครื่องหนังชิ้นเล็ก 2 นะคะ ก็เป็นอันที่เอฟรู้สึกว่าแบบพอไลฟ์สไตล์เปลี่ยนอะทุกวันนี้เอฟขึ้นรถไฟฟ้าทำงานในออฟฟิศใช่ไหมเข้าออฟฟิศทุกวันอย่างเงี้ยบางใบไม่ได้ใช้เลย บางใบรู้สึกว่าเอามาใช้แล้วก็ไม่ค่อยอินกับสไตล์ของมันเท่าไหร่ก็เลยเอามาขายดีกว่านะ ก็เริ่มกันเลยกติกาก็คือให้กับคนที่ไม่ต่อราคานะคะ พร้อมโอนและไม่ต่อราคาก่อนนะคะ สมมติมีท่าน A กับท่าน B ท่าน A กำลังต่อราคาอยู่ไม่จบท่าน B มาบอกพร้อมโอนโอนภายใน 3 นาทีอย่างเงี้ย <laughs> ขอขายท่าน B ก่อนนะคะ แล้วก็ทุกรายการส่งฟรีนะคะ จะส่งแมสก็ได้ก็เดี๋ยวลองคุยกันนะคะ ก็แต่ถ้าส่งแมสอะก็คือเป็นทางฝั่งคนซื้อเป็นคนออกค่าแมสนั่นเองนะคะ นัดรับได้ตามที่ที่ F สะดวก <laughs> นะนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างจะไปไหนจริงๆ แต่ว่าใต้ออฟฟิศก็คือมีทั้งไปรษณีย์แล้วก็มีทั้งเคอรี่อะไรเงี้ยส่งได้ให้ตลอดนะคะ ก็ชิ้นแรกมาเลย จึงนี่ <laughs> ก็คือเป็นตัวน้อง Dior Pouch นั่นเองนะคะนี่น้อง Dior Pouch นะก็ให้ดูก่อน น้องมากับสีแบบฟูเชียshocking pink นะคะ ภายนอกดูดีสวยงามนะคะ ก็ใบนี้มันเป็นวินเทจอะเนาะก็ตามมุม เห็นไหมเห็นไหมตามมุมมันจะมีเหมือนรอยแบบว่าถลอกถลอกบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบแย่ขนาดที่แบบเห็นชัดเจนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ความที่มันมีชาม Dior อยู่ ซึ่งมันเอาออกได้นะคะ มันเอาออกได้แล้วก็มันก็เลยจะมีแบบเนี่ยรอยเสียดสีกับชามเป็นดำๆอันนี้ก็คือเดี๋ยวเอฟถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งให้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ แล้วก็ด้านใต้ก็ยังปกติดีอยู่เป็นรอยพับแบบตามที่ควรจะเป็น อุ๊ยไฟมาแล้ว วิดีใจจังแอร์ติด <laughs> แอร์ติดพัดลมติดดีใจจังอ่ะก็ยังเป็นรอยพับแบบตามที่ควรจะเป็นไม่เละนะนะคะก็นี้ด้านข้างก็ไม่เละเป็นพับแบบพับสวยอ่ะมันจะเหมือนแบบถ้าไหนเคยเห็น wallet on chain ที่พับไม่ดีอ่ะที่เก็บไม่ดีมันก็จะเละใช่ไหมนะคะ เปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ มีริ้วรอยเล็บบ้างนะคะทุกคนในกล้องนี่อาจจะไม่มีแต่จริงๆมันมีบ้างนะ มันเป็นแบบลักษณะปกติของหนัง smooth อ่ะมันต้องมีริ้วรอยบ้างอยู่แล้วนะคะ ก็ขายไม่แพงอย่าไปซีเรียสมากนะ นะก็มีสายมาให้ซึ่งตอนนี้มัน double อยู่จริงๆมันเป็นสายยาว cross body ได้เลยนะคะแต่อันนี้มันเบิ้ลอยู่ก็เป็นสายโซ่เป็นสายโซ่ของเขาเลยนะอันนี้เอฟไม่ได้แบบว่าไปซื้อมาใหม่หรืออะไรนะคะซึ่งมันสามารถเอาออกได้ นี่ตอนนี้มันเกี่ยวไว้แบบนี้นะคะสามารถออกได้ปรับเป็นสายยาวได้นะคะแล้วก็ด้านในก็สะอาดสะอ้านนะคะอาจจะมีฝุ่นบ้างนิดหน่อยแบบนี้นะคะแล้วก็ ตรงนี้มันจะมีช่องการ์ดอยู่แล้วก็น่าจะมี date code อยู่ข้างในซึ่งไม่สามารถเห็นปะเห็นขาวๆนี่ปะ มันเป็นช่อง date code อะทุกคนซึ่งไม่สามารถแบบแหกออกมาถ่ายให้ได้นะ ก็อาจจะถ่ายให้ได้แค่ตัว dior ตรงนี้นะคะก็ ซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้นะ แต่ว่าตอนนั้นนะมีปัญหานิดนึงก็คือไอ้เรื่องของตัวตะขอนี่แหละมันหลุดนะถ้าเกิดใครได้ตามก็คือมันเหมือนแบบร้านไม่ได้บอกเอฟว่าตะขอมันหลุดแต่ว่าตอนนี้เอฟซ่อมเรียบร้อยแล้ว <laughs> อีฉันก็ซ่อมเอาครีมบิดเองอะไรเองนะก็อาจจะมีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะคะไอ้ตรงหนังตรงเนี้ยมีริ้วรอยดำๆเพราะว่ามันอยู่กับโลหะ นะโซ่เซอร์โลหะใดๆเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยดำๆบ้างนะคะแม่เหล็กยังติดดีตัวแม่เหล็กมีรอยบ้างนิดหน่อยตามสไตล์นะคะเนี่ย ก็ยังแน่นอยู่นะไม่ได้แบบว่าหลวมๆเอาไปใช้งานได้อีกเยอะๆเลยนะคะก็ใบนี้ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะก็มีการ์ดไหม การ์ดก็ ไม่มีเอ๊ะหรือมี เดี๋ยวนะ ไม่มีนับว่าไม่มีแล้วกันนะคะแค่คุ้นๆว่าเอ๊ะตอนซื้อมันมีหรือเปล่านะจำไม่ได้ นับว่าไม่มีแล้วกันนะคะก็ขายราคาน่ารักน่ารักตอนนี้ในช็อปรุ่นนี้มันก็ยังมีอยู่แต่มันอาจจะมีการปรับหน้าตาไปนิดๆหน่อยๆนะคะก็ใบนี้ขอขายที่ 9,900 บาท ส่งฟรีนะคะ 9,900 บาทนะก็ประมาณนี้สวยงามอร่ามแท้และตะลึงนะคะก็โดยรวมยังสวยอยู่มากๆอะทุกคนนี่แบบเอฟไม่ได้เอาไปทำสีหรืออะไรใดๆด้วยนะ ก็คือสีเป็นน้องเป็น shocking pink อย่างเงี้ยเนี่ยสีเงี้ยนะคะก็ใบแรก 9,900 บาทนะคะส่งฟรี นะจริงๆก็เสียดายอยู่แหละแต่แค่รู้สึกว่าหลังๆอะต่อให้เวลาเอฟใช้เอฟทรงเนี้ยเอฟจะใช้ wallet on chain ไงใช้ล่าสุดก็คือไปงานแต่งเพื่อนแล้วก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนฉันก็ไม่ค่อยแต่งงานด้วยสินะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ใช้อยู่ดีเอามาขายดีกว่าอีกใบหนึ่งที่ขายอันเนี้ยลองใช้แล้วแบบไม่ค่อยชอบสไตล์นี้เท่าไหร่เป็นที่ส่วนตัวเอฟไม่ค่อยชอบนะคะนั่นคือนี่น้อง gucciนะ <laughs> gucci นะคะก็คือจึงน้อง gucci โดราเอมอน bucket นั่นเองนี่ นะคะมาพร้อมกับสายโซ่ที่เอฟไปซื้อแยกมา ที่ไปเฟ้นหามาขออนุญาตเอาออกก่อน เอาออกก่อนมันใส่ได้แล้วมันก็สามารถเป็นคล้องแขนได้ไงอันนี้ก็คือเดี๋ยวแถมให้ไปด้วยนะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม นะคะก็เป็นสายโซ่นะแถมให้ไปด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับถุงผ้า แล้วก็ การ์ด นะคะบรรดาการ์ดมากมายมีใบเสร็จด้วยอะ การ์ดมากมายเนี่ยแล้วมีใบเสร็จด้วยเอฟก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันว่ามันมีใบเสร็จ <laughs> เอาจริงนะ นะคะมีถุงผ้าการ์ดใบเสร็จนะคะแบบนี้นะอ่ะขอสายเอามาให้ดูก่อน จึง อ่ะ ให้ดูรอบๆก่อน นี่ น้องพี่ม่อน <laughs> น้องพี่ม่อน ตกลงจะเป็นน้องหรือเป็นพี่ เป็นพี่ม่อนนะคะก็พี่ม่อนไม่มีลอกนะ ปกติสุขดีนะคะอันนี้ก็คือสีแดงแบบว่าแดงแบบ แดงสวยอะเป็นแดงเขาเรียกอะไรแดงเลือดนกใช่ไหมแล้วก็ขอบมุมก็คือยังดีคือไอ้รุ่นนี้มันทนมากทุกคนเอาจริงๆเอฟมีคาดอกอยู่อันหนึ่งเอฟใช้แบบ ไม่ได้ระวังอะไรเลยมันก็แบบไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆอ่ะทุกคนเอาจริงๆนะ เนี่ยให้ดูตรงหนัง นะคะซึ่งพวกนี้เดี๋ยวเอฟถ่ายรูปให้นะ เนี่ยเดี๋ยวเอฟถ่ายรูปให้อีกทีแต่ว่าให้ดูคร่าวๆก่อนว่าแบบน้องไม่ได้มีริ้วรอยอะไรใดๆเลยนะคะแล้วก็ด้านในจะเป็นแบบนี้ สะอาดสะอ้านดีอ่ะให้ดูกับแสงนี่ สะอาดสะอ้านนี่ให้ดู นะคะแล้วก็ด้านในก็มีป้าย แบบนี้ฟูจิโกะ F ฟูจิโอ นะคะ ไม่ใช่ดิฟูจิโกะโปร นะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ ต่อให้เอฟห้อยไอโซ่อะ ห่วงมันก็ไม่มีรอยนะเอาจริงๆห่วงไม่ลอกไม่อะไรเลยคือเอาจริงงาน gucci อะ ทนจริงยิ่งไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกหนังที่เขาเคลือบมาแล้วอะไรมาแล้วนี่คือโอ้โห ทนเวอร์นะคะ แล้วก็สายก็ปกติสุขดี อ่ะมาต่อกัน <laughs> คือ เมื่อกี้แอร์ไม่ติดแล้วแบบมือถือมันเลยร้อนมากภาพกระตุกทุกคนเอาจริงๆนะ ตรงสายก็ยังดูดีอยู่อันนี้เอฟแบบ เอฟหาที่รัดแบบชั่วคราวนะคะก็ถ้าเดี๋ยวให้ไปด้วยถ้าใครซีเรียสก็เอาไปเปลี่ยนสีให้มันตรงกันแล้วกันนะ <laughs> แต่อันนี้เอฟใช้แล้วเอฟก็รู้สึกว่าใช้ไปเถอะ นะคะก็นี่เพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้มีที่รัดสายไงทุกคนสายมันก็จะแบบบางทีชี้ออกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเอฟก็ใช้ไอ้พวกเนี้ยรัดไว้นะคะแต่ว่าก็ลองหาซื้อได้อันนี้มันก็คือไอ้ที่รัดสายมือถือทั่วไปนั่นแหละ นะคะก็เอามารัดได้อันนี้ก็ปกติดีอันนี้คือแบบ like new แบบเอาจริงๆนะ 95% 5% ที่หักไปก็คือที่รู้อยู่แก่ใจว่าได้ใช้งาน <laughs> ใช่ แต่ถามว่าถ้าจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันคือแบบ kept unused ก็บอกได้แต่เราก็ไม่อยากโกหกไงเราเป็นคนดีนี่ไงเราเป็นคนดี <laughs> นะคะก็เลยบอกว่าเป็น like new 95% แล้วกันนะคะใบนี้ตอนนั้นเอฟได้มาราคาค่อนข้างแพงอะทุกคน ก็คือได้มาราคาสูง 20,000 กว่านะคะก็ถ้าใครสนใจมาพร้อมถุงผ้า การ์ดมากมายของ gucci แล้วก็ใบเสร็จด้วยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะใบนี้เอฟขายให้ในราคานี่พยายามหาตำหนิอยู่ ก็ ตรงนี้นับไหม อาจจะมีรอยหนังนิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้วกันนะคะอาจจะมีรอยหนังนิดนึง ก็นับเป็นอยู่ใน 5% ด้วยแล้วกันมันนิดเดียวนะคะถ้าเกิดใครสนใจใบนี้ก็ขายให้ในราคา 18,900 บาทละกัน ได้มาแพงขาดทุนหลายพันนะแม่ <laughs> ขาดทุนหลายพันนะแม่ยกตัวนะก็ใครสนใจก็ทักมานะคะส่งฟรีนะแต่สปีดี้ข้างหลังนี่ไม่ได้ขายนะยังใช้อยู่ ยังชอบอยู่นะคะ ใบที่2จบไปสำหรับ gucci โดราเอมอนนั่นเองนะคะใบที่3เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กแล้วนะคะก็คือนี่น้องแบบว่าอยู่ในอุปกรณ์แบบนี้นะคะก็คือให้ดูเลยว่าน้องมีริบบิ้นนะ มีริบบิ้นมีกล่อง นะคะเดี๋ยวผูกให้สวยๆแบบนี้ไปด้วยเลยแล้วก็คือ มีใบเสร็จนี่เป็นไง ใบเสร็จ นะคะอาจจะจางหน่อยเพราะมันแบบหลายปีแล้วว่าอันเนี้ยซื้อตั้งแต่ปี 2018 นะคะอันนี้ gucci เอ็มไม่รู้ปีอะแต่ก็คือโดเรมอนนะมันเพิ่งออกมาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละทุกคน แต่ว่าตอนที่เอฟซื้อมาก็เป็น new นะแล้วก็อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนปีแบบ 2,000 หรือ 2,200 สักอย่างนะคะของ Dior นะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครตามมาก็คือเคยพยายามเอามาขายแล้วรอบหนึ่งนี่เป็น calvi card holder นะคะมีกล่องมีใบเสร็จนะมีริบบิ้นนี่สี Rouge Capucine นะคะแบบนี้นะจะนับว่าเป็น like new ได้ไหมก็คือมันอาจจะมีดำๆตรงมุมบ้างนิดหน่อย นะคะมากับหนัง Epsom นะตัวนี้ก็คือเป็นหนังที่แบบทนทายาทนะคะแต่หลังๆเอฟแบบไปใช้อย่างอื่นเยอะไงอันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้เลยเป็นแบบแนวเก็บ นะคะเห็นปะตรงมุมมันก็จะมีดำๆบ้าง นะคะแต่ขายให้ราคาน่ารักแน่นอนพูดเลยนะตัวหนังตัวนี้ก็ยังดีอยู่เห็นปะสะท้อนเงาก็ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรใดๆ Epsom มาทุกคนมันทนตรงนี้อาจจะมีแบบรอยจิ้มหน่อย มันไม่เหมือนเป็นรอยจิ้มอ่ะมันเหมือนเป็นรอยหนังอะไรสักอย่างก็นับเป็นตำหนิไปเลยแล้วกันนะคะเป็นรอยของหนังนะ แล้วก็ด้านใน นี่ตรงนี้ที่มันเป็นนูนๆขึ้นมาเป็นมาตั้งแต่แรกที่เอฟได้มานะคะก็สแตมป์เงินนะคะตัว ตรงเนี้ยไอ้ด้านบนตรงเนี้ยกระดุมแป๊กมีออกซิไดบ้างนะคะก็ถ้าเกิดใครมีวิธีก็ไปเช็ดเอานะคะแต่ว่าด้านล่างเนี้ยก็ยังเงาสวยอยู่นะอันนี้ขายแบบว่าขำๆไปเลยแล้วกัน ใครเอาอันนี้ก็ F ไม่ใช่ F ดิ Epsom Calvi card holder สี Rouge Capucine หนัง Epsom ปี 2018 นะคะก็มาพร้อมกล่องใบเสร็จริบบิ้นนะคะอันนี้ขายให้ขำๆเลยนะไม่ให้ต่อแล้วนะ 4,500 บาท ส่งฟรีนะคะก็มือหนึ่งตอนนี้มันไป 14,000 แล้วมั้งรู้สึกก็มาเอาไป 4,500 บาทหายไป 10,000 นะคะก็ ขายให้ราคานี้เพราะเป็นคนดูซึ่งกันและกันนะเอาจริงๆ <laughs> ถ้าไปขายเองอย่างอื่นเนี่ยโอ้ยจะขาย 7,000 ด้วยแม่ นะคะ 4,500 บาทไม่ต้องต่อแล้วนะ <laughs> ห้ามต่อต่อจะตีมือโกรธนะ นะคะก็ราคาน่ารักนะ มาพร้อมกับใบส่งใบเสร็จมากมายนะคะ ชิ้นสุดท้ายขายขำๆเหมือนกันก็คือน้องคนนี้จึงเป็น coin purse รูปหัวใจ นะคะรุ่น multi color นะให้ดูลายก่อน อันนี้คือนับว่าขายเป็นวินเทจ นะคะขอคนแบบสนเขาเรียกอะไรขอคนรับสภาพได้ ตรงรางซิปก็จะมีความหมองๆนะคะหัวซิปก็จะมีความแบบว่า ผ่านการใช้งานนะเป็นสภาพใช้งานอันนี้พูดเลยว่าเป็นสภาพใช้งานแล้วก็มันจะมีความเหลืองอยู่นิดนึง มีความเหลืองอยู่ประมาณนึงต้องทำไงถึงจะเห็นอันเนี้ย มันจะ feel เนี้ยทุกคนมันจะไม่ได้ขาวโอโม่แล้วนะคะก็มันนานแล้วเนอะสำหรับตัวนี้แต่ว่าภายใน สะอาดสะอ้านดีนะคะสแตมป์louisvuitton ปารีสก็ยังอยู่อาจจะมีแบบว่าจางๆนิดหน่อยนะคะตรงนี้นะ แล้วก็ตัวโซ่ที่เป็นแบบที่ห้อยเนี่ย ก็ยังอยู่ นะคะเอาออกมาให้ดู นี่โซ่อาจจะยังแบบ คือยังทองอยู่ทุกคนแต่เป็นทองที่แบบ หมองลงไปแล้วบ้างนะอันเนี้ยก็ใครซื้อก็ขอให้ รับสภาพได้นะคะก็นะแล้วก็ตรงนี้มีแคนวาสปรินิดนึง ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้วกันนะคะมันไม่เห็นหรอกในเนี้ยในกล้องเนี่ยมันไม่เห็นหรอกเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นแบบ macro ให้นะคะก็อันนี้ขายขำๆไปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครเอาอันเนี้ยก็เป็น multicolor ไปห้อยกระเป๋ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก 2,500 บาทไป2,500 บาทส่งฟรีซื้อมา 4,000 กว่านะอันเนี้ย <laughs> นะแต่ว่านั่นแหละไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ใช้อยู่แบบแค่ช่วงที่แบบเห่อแป๊บเดียวอะทุกคนนะคะก็ไป 2,500 บาทขายขำๆนะคะ ประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวเอฟขึ้น LINE ID ไว้ให้นะคะก็ add ไลน์มาหรือว่าใครจะทัก IG มาก็ได้แต่ IG มันจะไม่ค่อยเตือนทุกคนแนะนำเป็น LINE ดีกว่านะคะก็ขึ้น LINE ID มาให้จึ้งๆนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเอฟอัปเดต status ของแต่ละชิ้นไว้ให้ที่ description box ด้วยกับตรงคอมเมนต์นะคะเผื่อใครแบบว่าเอ้ยอยากรู้ว่าแบบมาช้าแล้วก็แบบอะไรยังเหลืออยู่บ้างอะไรเงี้ยนะคะก็ทุกชิ้นส่งฟรีนะคะให้สิทธิ์กับคนที่ไม่ต่อราคาแล้วก็พร้อมโอนก่อนนั่นเองนะประมาณนี้ทุกคนจุบจิบจุบจิบ4ชิ้นนะคะก็อุดหนุนกันด้วยVLOGSALE ก็อย่าลืมกด Like ด้วยกด Like กด Share กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ